วันนี้ฝนตกนะ พามาดูน้อยหน่านะ กำปั้น เอ๊ะ เอาเหรียญบาท เอานี่ดีกว่า ฝาขวดดีกว่า เทียบนะ นี่ก็เคยลงคลิปไปครั้งแล้วนะ แต่นี้ เหมือนมันเริ่ม มันแก่แล้วอะ จริงๆนี่เด็ดบ่มได้แล้วนะ นะ ก็จะมาบอกว่าการปลูก นี่ในกระถางนะ การปลูกน้อยหน่าในกระถางนะครับ ปลูกให้ได้กินเนี่ยนะ เนี่ยอย่างกิ่ง ถ้าเกื้อมออกกิ่งมาเงี้ย เพื่อนดูเลยกิ่งมันจะเขียวๆขาวๆเนี่ย ตัดชึบอย่างนี้ แล้วรูดใบทิ้งให้หมดนะครับ มันก็จะออกมาได้กินอยู่แล้ว แต่ต้นเนี่ยปลูกมา2 ปีนะ แต่ต้องได้อายุเขาด้วยนะ เพราะน้อยหน่าเนี่ยจริงๆเขาบอกปลูกกัน8 เดือน 9 เดือนนะ แต่เนี่ยบังเอิญว่าแดดเนี่ยมัน เป็นคอนโดใช่ปะ แดดมันก็แค่แบบ ครึ่งวันอะ นี่ถ้าแดดจัดๆนะ ผมว่า ปีเดียวอะ ปลูกในถางปีเดียวก็น่าจะได้กินแล้ว แต่ถ้าลงดินอะ ก็น่าจะ 8-9 เดือนก็ได้กินแล้วนะ ครับ นะ ก็ชวนมาปลูกกันเนาะ น้อยหน่า ผมว่ามันปลูกง่ายอะ นี่เป็นน้อยหน่าเกษตรหนึ่งนะ ปลูกไปนะครับ มีที่น้อยปลูกอย่างเงี้ยดี นะ ปลูกแล้วเราได้กินด้วยอ่ะ เห็นแล้วมันก็เนาะ เขาบอกผลไม้ที่อร่อยที่สุดก็คือผลไม้ที่เราปลูกเองนะ นี่ก็จะมี ส้มละมุดนะครับกำลังเอาไปลงสวน เดี๋ยวจะมีคลิปลงที่สวนด้วย มาดูอันนี้ ลำไยคริสตัล นะ ลำไยคริสตัลอันนี้ จะเป็น องุ่นบราซิล นะ อันนี้พี่เอิร์ธสดชื่นเขามาลงไว้อะ ก็จะมีต้นคังคก ดูต้นคังคกนี่ต้นคังคก นะ ต้นคังคก เดี๋ยวไปลงที่สวน นี่นะ